พาไปชมกล้วยหอมทองเพชรบุรีของเรานะคะ แปลงนี้น้องอายุประมาณ สี่ เดือนครึ่ง ก็เห็นได้ว่าบางต้นเขาเริ่มตั้งท้อง โคนเริ่มอวบกาบแตกบ้างแล้ว ส่วนบางต้นก็เพิ่งจะเริ่มเป็นสาวนะคะ ซึ่งแปลงนี้เราก็กะไว้ว่าจะไว้ขายหลังปีใหม่เป็นชุดที่เข้าตรุษจีน ซึ่งตอนนี้เราก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วดีใจมากๆที่ทีมตัดหญ้าเขามาตัดให้ทั้งแปลงวนจนครบทั้งกล้วยหอมและกล้วยน้ำว้าแล้ว ตอนนี้ก็มีคนทักมาบอกว่าทำไมไม่ทำส่งออกญี่ปุ่นมีโควต้าเยอะ เราก็ศึกษาตลาดส่วนนี้อยู่นะคะ แต่ทางเสิงสางเขาก็เหมือนมีข่าวเล่ามาว่าคุณภาพอาจจะไม่ได้หรือว่าราคาไม่ได้ เพราะว่ามีเกษตรกรบางท่านก็ออกจากโครงการไปหลายคนเหมือนกัน ส่วนเราเราอยู่ที่เพชรบุรี ถ้าส่งไปที่เสิงสางก็อาจจะมีปัญหาเรื่องระยะทางการขนส่ง ตอนนี้เราโชคดีมากก็มีบริษัทที่อยู่ทางเพชรบุรีได้ติดต่อเข้ามาอยากจะคุย เพราะว่าเราอ่ะเป็นฟาร์มที่จะปลูกตามออเดอร์ ซึ่งเขาก็ชอบฟาร์มแบบนี้เพราะว่าสามารถ control พวกสารเคมีให้เขาได้ เดี๋ยวถ้าเราไปคุยกับโรงงานแล้วได้ยังไงเราถึงจะมาเล่าให้ฟังนะคะ